ทีนี้2-3 วันที่ผ่านมามีคนตั้งข้อสังเกตนะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วล่ะ
ค่ะ
นายกลุงตู่ดูเหมือนจะย้อนกลับมาลงพื้นที่เยอะขึ้น
อ๋อเริ่ม
เมื่อวันศุกร์ไปเยี่ยมชม โรงงานที่เข้าร่วมโครงการ Factory Sandbox
แซนด์บ็อกซ์ใช่ค่ะ
มาเมื่อวานก็ไปตรวจเยี่ยม
ค่ะ
สถานีสูบน้ำเมื่อวันซืนสิ
ใช่ไหม วันซืนใช่
เมื่อวันซืนก็ไปตรวจเยี่ยมสถานีสูบน้ำที่สมุทรปราการ
สุวรรณสมุทรปราการอืม
เมื่อวาน นักข่าวจึงตั้งข้อสังเกต แล้วก็ถามนำก่อนหลังจากนี้ท่านนายกจะลงพื้นที่มากขึ้น ตรวจราชการเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่
เพื่อ อืม
แต่ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่คำถามนี้นักข่าวถามว่า
ค่ะ อืม
เตรียมพร้อมลงพื้นที่มากขึ้น มันเป็นการเตรียมพร้อม
เลือก
รับการเลือกตั้งครั้งต่อไปใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่ ต้องฟังคำตอบไปฟังคำตอบหลังจากผู้สื่อข่าวถามคำถามนี้เชิญค่ะ
ลงพื้นที่มากขึ้นนี่ไม่ใช่ว่าเตรียมพร้อมที่จะมีการเลือกตั้งอะไร
ไม่ได้เตรียมผมก็ต้องการไปดูที่ว่าในขณะในช่วงที่ผ่านมาในเมื่อเรากำหนดนโยบายไปแล้วอนุมัติแผนงานโครงการไปแล้วทั้งงบประมาณ ของรัฐงบประมาณของรัฐบาลงบประมาณของงบเงินกู้เงินต่างๆเหล่านี้มันลงพื้นที่ได้มากน้อยเพียงใด และความต้องการของประชาชนในพื้นที่มันยังขาดตรงไหนผ่านสสทุกพรรคกันแหละเวลาผมไปไหนก็ยินดีจะพบกับสสทุกพรรคกันนะเพราะผมถือว่าผมเคยพูดไว้แล้วว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลของประชาชนทั้งประเทศผมต้องการต้องทำตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แยกพรรคโน้นพรรคนี้เพราะประชาชนเป็นผู้เลือกท่านเข้ามาแล้วผมที่เป็นคนต้องสนองตอบประชาชนท่านเป็นกลไกตรงกลางผมก็ต้องดูแลตรงนี้แหละเนาะทำให้มันถูกต้อง
ท่านนายกบอกว่าการเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองไปการบริหารก็เป็นเรื่องของนายกนั่นหมายความว่าพรรคกับการเมืองคือจะแยกกันไปเลย
ไม่ได้แยกได้ไงอ่ะผมก็ต้องทำตาม ในส่วนผมก็ฟังสภาเขาไงล่ะใช่ไหมแล้วนโยบายเนี่ยมันตอบสนองกับ การเมืองอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่ตั้งรัฐบาลขึ้นมาก็มีนโยบายของภาครัฐออกไปใช่ไหมรัฐบาลออกไปใช่ไหมซึ่งก็รับฟังความเห็นมาจากบรรดาสสทั้งหมดสสพรรคร่วมรัฐบาลด้วยอะไรด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วก็นำมาสู่การขับเคลื่อนมันในทางปฏิบัติมันแยกกันไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจเปล่า มันแยกกันได้ไงอ่ะผมจะแยก
จะไปนั่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เอ้ยยังไม่คิดถึงตรงนั้น
แต่ก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงอะไรก็อย่าเพิ่งมาถามดักหน้าดักหลังกับผมนะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นตอนนี้เวลาวันนี้ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ โอเคนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ
ที่เห็นภาพทักทายกัน
ทำไม แล้วผมก็กอดทุกวันแหละ ตั้งแต่เด็กแล้ว
รุ่นใหม่เหรอคะวันนี้
อะไร
รุ่นใหม่เหรอคะ
ทำไมอ่ะ คือกลับมาหลวม
แสดงว่าผอมลงเหรอคะ
อ้วนขึ้นมั้ง
เครียดเหรอคะท่านนายก
ไม่เครียด
ค่ะ
เอาไปถามอ่ะ เหรอ ถามมันจะร่วมมือกันได้หรือเปล่า
นี่แหละลุงตู่ตัวจริงลุงตู่ตัวจริง ลายเซ็นต้องอย่างนี้เลย
อืม
นักข่าวถามดีนะเมื่อวานนักข่าวตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
ระยะนี้กลับมาลงพื้นที่มากขึ้น
เอ๊ะเตรียมพร้อมจะเลือกตั้งหรือเปล่าอืม
ดังนั้นนักข่าวจึงถามนำ
อืม
ที่เตรียมพร้อมจะกลับมาลงพื้นที่มากขึ้นเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะรับการเลือกตั้งที่จะกำลังจะเกิดขึ้นใช่หรือไม่ นายกก็ตอบยาวเลย
ต่อไปละที่ได้ยินได้ฟังกันไปนั่นแหละตามนั้น
นายกก็ตอบยาวเลย ตอบไปตอบมานักข่าวก็ถามแย้งอีก
อืม
ถามยั่วอีกหมายความว่ารัฐบาลกับการเมืองจะแยกออกจากกันใช่เลยใช่หรือไม่ อุ้ยแยกกันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ถามต่ออีก ถามต่ออีก พลเอกประยุทธ์จะนั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐหรือเปล่า
ด้วยหรือไม่
อืม
โอ้โห
ท่านนายกบอกแล้วไม่ได้คิดอะไรถึงตรงนั้นเลยนักข่าวช่วยคิดแทน
<laughs>
คิดล่วงหน้าอืม จบไหม จบไหมสองลุงวันอื่นจะถามอีกไหม
ถาม
จะถามอีกไหมว่างอนกันไหมโกรธกันไหมยังจะถามไหมนี่วันนี้ภาพชัดนะเห็นภาพไหม
ถาม ถาม
ถามอะไรกันอีกเดี๋ยวนายกก็โบกมือบ๊ายบายอีกหรอกอืม
นักข่าวก็ถามคำถามเดิมทุกวันแหละ
อืม
คืออย่างนี้ บอกแล้วไง
ว่า
มันได้เกิดไฟบังคับทางการเมืองขึ้นมา2ไฟ
ค่ะ
หลังจากหักกัน ไฟบังคับไฟที่1ก็คือมันต้องมีการปรับครม.ที่ท่านนายกและใครจะใครบอกว่าวันนี้ยังไม่ปรับก็จริงวันนี้ยังไม่ปรับ
ถูกต้อง ยังไม่ปรับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แต่อีก 17-18 วันข้างหน้าบิ๊กเล็กเกษียณบิ๊กปลัดชิงเกษียณอันนั้นแหละอาจจะเป็นห้วงเวลาที่เหมาะสมที่จะต้องมีการปรับ
อ่ะไปจับจ้องกันอีกที
หมายความว่าตุลาคมอาจจะมีการปรับครม.
อืมนั่นคือช็อตหนึ่งอืม
อะไรประมาณนั้น คำถามก็คือจะปรับอย่างไรจะปรับเมื่อไหร่พอจินตนาการได้จะปรับอย่างไรเรื่องนี้มันมีหลายโผ
เออ
แต่โผที่ มีความน่าจะเป็นเฉพาะวันนี้นะ
อืม
การเมืองมันข้ามวันมันก็เปลี่ยนได้
เพราะเผลอๆพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณดนัยก็มีโผใหม่มาอีกเพราะมันเปลี่ยนแปลงอืม
วันนี้นะวันนี้นะวันนี้บิ๊กชิงช่วยมหาดไทย
ใช่ค่ะ
โผวันนี้บิ๊กเล็ก รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกสานต่องานสบคอืม
โอเคจบ ที่กระทรวงมหาดไทยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแค่2คน
อืม
ถ้าจะเพิ่มเป็น3น่าเกลียดไหม
ไม่น่าเกลียดจะตั้ง 4 5 6ก็ได้ค่ะแล้วแต่จะตั้งแต่รวมครม.แล้วต้องไม่เกินค่ะ
โอเค รัฐมนตรีประจำสำนักเนี่ยขณะนี้มีคนเดียวใช่ไหม
พี่แฮงค์ค่ะคุณอนุชานาคาศัยค่ะ
ถ้าจะเพิ่มเป็น2คนน่าเกลียดไหม
โอ้สมัยก่อนก็มีมากกว่านี้
โอเคจบไหม
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดค่ะ
ออก 2เข้า 2ออก2เข้า
ใช่ค่ะ อืม
2และไอ้ที่เข้า2เอาอดีตข้าราชการ เอาสายตรงท่านนายกถือเป็นโควต้าของท่านนายกจัดกันเข้ามา
อืม ค่ะ
ทุกพรรคไม่ต้องวิ่งทุกพรรคไม่ต้องบี้
ไม่กระเพื่อมไม่กระเพื่อม
จะได้ไม่กระเพื่อมถ้าปล่อยให้สายใต้บี้ผ่านสายชาติได้เดี๋ยวกลุ่มอื่นเขาก็บี้บ้าง
อืม เดี๋ยวมาทุกกลุ่มอะกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก็จะมากันหมด
แต่
อืม
ถ้าจะปรับตามสูตรนี้ มันก็เพื่อที่จะกระชับงานที่เป็นความเป็นความตายที่มีผลกระทบต่อเรตติ้งทางการเมืองก็คือเรื่องของโควิด
ค่ะ
ถ้าจะปรับตามสูตรนี้มันเท่ากับวางฐานในเรื่องการเลือกตั้งในอนาคตด้วย
ก็ปูทางไว้แหละ
มันมีคำอธิบายหมดไง
ตอบได้หมดตอบโจทย์ได้หมดแล้วก็มองได้ด้วยปฏิเสธไม่ได้จริงๆ
ไฟบังคับไฟที่สอง มันต้องจัดดุลอำนาจกันใหม่ในพลังประชารัฐ ผมถามจริงๆเถอะ เมื่อเรื่องมันถลำมาถึงขนาดนี้ เป็นคุณแมวสาวจะปล่อยให้กวนของผู้กองธรรมนัสยังมีอำนาจ ทางการบริหารยึดกลุ่มความเป็นความตายของพลังประชารัฐไหม
คนอื่นอาจจะเสียวๆแต่เขายืนยันแล้วนี่ลุงป้อมบอกก็ยังให้ทำหน้าที่ขอให้ทำหน้าที่เลขาต่อ
เขาคงไม่ปลดหรือไม่เปลี่ยนกันในวันนี้หรอก
อ้าวเหรอก็เขาบอกขอให้อยู่ต่อเราก็ภาษาซื่อเราก็เข้าใจว่าอ๋อให้อยู่
อ้าว